ฮัลโหลเป็นจะได้ขายปลาเขามาหาหนูดีบ่
เยตนุคุณนักไปคุณสนุคุลีอยู่คนุสนุคุณนุตนุ
ว่าจะได้บ่
ยตนุกุตะกไปกินสนุคุลีอยู่คนุสนุคนุ
โอ้ย ค่อยบ่ถึง
ตนุคุณนักไปอีกุนอยู่คนุสนุคุณนุสรุคุณนักขยะคุณนุสนุคุณนักปาอยู่คนุสรุคุรุคุรุคุลีคลี มาจากไหนนอท่านปู่เอ้ย
มีแนวไหนเนาะที่ว่ากับคนผู้เขานี่เนาะ ผู้ชมเนาะ ผู้สีเอ้ยมนต์บอกเราเด้อ อย่างแนวไหนเสียจังใด เสียไม่ตำล่างจังใดกายหยาบอยู่นี่เสีย เฮ็ดจังใดบอกลูกบอกหลาน
เยตนุกุตะคปาอยู่คุณสรุกุตะคปาอยู่คนุสนุคุณนักขลตลีคลีคลีอยู่คนุสนุคุณนุสนุคุณนาคปาอยู่คนุสนุคุณนุตลีคลีคลีคลีอยู่คนุสนุคุณนุตนุคุณนุตนุคุณนาขยะขยะคุณนาคปา ไอหัวหงอกับปฏิบัติอยู่ หัวหงอกับมีแต่ปากเป็น แต่ท่านปู่ธัญญาก็ว่าก็มาเล่นยังวังท่านปู่มาเล่นยังวังวังอีหน่อยแล้ว มาหากันเดี๋ยวก็ลงกันตัวท่านปู่เอ้ย
วิดีโอกดวิดีโอ
มาผสมใจกันมาตัวปู่เอ้ยมาเห็นยังวังอีหน่อยจังสีแล้วสางก็สางกันมาเลยแล้วอยู่ คอยหน้า สุดแต่ยาไอ้หัวงอก บอกอีหัวงอกแม่ปู่เอ้ยอย่าปากเป็นปากมอหลายมนุษย์เขาที่เขาดูถูกมันยังเพียงความหยดหยดอยู่
จะไปได้กรรม ได้หัวงอกเลยตาหัวงอกเลยเด้อ หยุดจ้า ได้ที่ภาคไปก็ดี
<laughs> ยตนุกุตะคปายุกุสรุกุตายุคนุสนุคุโนตนุ
มีหยังสิถามบ่ ถามปู่ศรีเพิ่นบ่ปู่ศรี
ยังวังอีหน่อยนี้สร้างดีบ่ยังวังอีหน่อยนี้ปฏิบัติได้บ่
ตาซอยยายเด้อ แต่สิ่งดีๆแล้วเขามา อย่าให้กายหยาบ เมื่อยเจ็บเป็นหยังเด้อปู่เอ้ย ผู้ใดมากก็ได้ บอกเขา เขาเฮ็ดบ่ถูก ภาวนา ดีใจนำนั่นล่ะมาเห็นจั่งซี้ก็ได้มาอยู่นำจั่งซี้ล่ะเห็นว่า
นั้นข้าจะออกจากร่างอีน้อย ลูกหลานจะเตรียมเข้าร่างคือนำท่านปู่ ไอ้หัวงอกนั้นกูจะออกจากร่างอีน้อย
ครับผม
ยะตานุกุตะคลัตนุกุตะคปาอิกินตานุกุตานุตานะกุนนะนะ
อ้าวดียังละ
สกุณากายกุณสนุกุณากมายุกุณสนุกุณากมายุกุณสนุกุณายะกุณากมายุกุณสนุกุณากมายุกุณสนุกุตายะกุณากปายุกุณสนุกุณากปายุกุณสนุกุตากายายุกนุสนุกุณากมายุกุณสนุกุณากปายะกุณากายะกุณสนุกุตากปาอิกินสรีกุลียุกนุสนุกุณากปายุกุณสนุกุตายะคนุคนุกุณากปายุกุณสนุกุตายะตนุกุณากมายุกุณสนุกุณากายะกุณสนุกุตาคปะยุกุสนุกุตายะตนุกุณากปะอิกินสรีคุนิตารีอยู่คนุสนุคุนุสนุคุณาขยาอยู่คนุสนุคุณาขปาอยู่คนุสนุคุนุตนุยะตารีคณีขยีกุอิสระคา
มันใช่น้อยมีหยัง เออสาธุ
ผมสั่งทองครับผมยะตนุคุณากปะอยู่คุณสนุกุตายะตนุคุณากมาอยู่คุณสนุคุณากมา
เป็นหยังครับว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร พ่อมาหาแล้ว นี่ปู่มาเห็นกำลังลูกแล้วนะลูกนะ
ยะตนุคุณากมาอยู่คุณ
พ่อไม่ได้มาเฉยนะพ่อมาดูแล้วลูกพ่อมาถึงแล้วนะ พ่อดีใจนะที่ลูกปฏิบัติได้ลูก
ยะตนุคุณากยายุนากยายุนกนา
ร้องไห้ให้พอลูก
ยะตนุคุณากมาอยู่คุณสนุคุณโนยะคุณากยากันนากยากยายุตนุคุณากยากันนากมาอยู่คุณสนุคุณโนอิสรีคุณนีกายิงคุณยีกายีคุณยีกายีกายีคุณยียะตนุคุณากมาอยู่คุณสนุคุณนายะตนุคุณากมาอยู่คุณส คุณนุสนุคุณนุสนุอีตานุคุณนีกานีกานีคุณนีจานีคุณนีตานีจานีตานีตานีอยู่ตานุคุณนาอยู่ว้าวว้าวว้าว
พ่อไม่เคยปล่อยไม่เคยทิ้งลูกนะ วันนี้เจ้าปู่ได้มาถึงเมืองวังของลูกแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
สาธุสาธุสาธุ ร้องไห้พอลูกร้องไห้พอเลย ร้องไห้พอลูก
ดีใจเนาะ ดีใจ
พ่อไม่เคยทิ้งลูกนะ
สบายใจ ดีใจตัวเพิ่นเห็นพ่อเพิ่น เพิ่น ปู่ศรีสุโธที่ล่ะ ผู้ชาย ปู่ศรีไส้
สาธุพุทธะปะสีธรรมะสังฆสังฆบารมีก็เกิดแก่กายทิพย์กายหยาบของลูกของข้านะบัดนี้ลูกนะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ ร้องให้พอเลยลูกร้องให้พอเลย พ่ออนุญาตแล้ว
เห็นไปไหนเพิ่น ดีแล้วละมาเห็นดอกเห็นบ้างลูกหลาน ปู่ก็ดีใจน้ำอยู่จังใดกินจังใดก็เลื่อนดีขึ้นดอก
ลูกเคยทำทิ้งลูกให้นะลูกนะ พ่อไม่เคยทิ้งลูกไปไหน ลูกเป็นผู้คนต่อไปนะลูก อย่าได้ย่อท้อกับอุปสรรค พ่อไม่เคยทิ้งหาลูกนะ
ผมมานานด้วยจ้ะ ผมมานาน
อย่าให้ติดเด้ออย่าให้ติดปากเรื่องเด้อ สิได้เฮ็ดหนีเด้ เฮ็ดหนีซะก่อน
บ่เห็นนะคะกันหน่อยบ่เห็นบ่เห็น
ยานกล้องอยู่ใด เห็นว่ากันนะยานกล้องอยู่ใด
คุณใส่ไปกอดเจ้าอยู่
โอ้สา อ้าวกฐินผ่านเรื่องแน่
พ่อ
มายายคนดูถูกดูหมิ่นได้เด้อย่าง
นั่งลงพ่อจะให้พร
ร่างกายหยาบเด้อสินไทยเอ้ย ให้เขาดูถูกดูหมิ่นพอในร่างกายของเจ้าได้เด้อบาดนี้
สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร่างกายแม่ของเจ้าได้เด้ ผู้ใดมากให้เขาลงเขาไป สังเขาหนี
พุทโธจงเปิดธัมโมจงเปิดสังโฆจงเปิดปวดเต้ยนะโมพุทธายะขอองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ลูกของข้าพเจ้ากายทิพย์กายหยาบนี้ก็ดีจงประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่นางปรารถนานับต่อจากวิชานาทีนี้เป็นต้นไปสาธุสาธุ
เอาไปไว้เทิงรถถ่าโลด เบิดโควตาแล้วมื้อนี้
อันว่าแล้วไปว่าแต่มามือ
แม่นเป็น10แล้ว
ฮะ
พ่อไม่เคยทิ้งลูกไปไหนนะลูกนะ
ว่าแต่มามืออื่นมือหนา
สี่แล้ว
จงดูแลกายสังขารของลูกด้วย
ตัว
กายทิพย์กายหยาบก็ดี
รักษากาย
ลูกจะอยู่ที่ไหนพ่อไปหมดทุกที่ ไม่เคยทิ้งลูกแม้แต่องค์เดียวนะลูกนะ
อยู่กันสนุคนนี้ ป้าป้า มาตากระจายในครับผมอีพ่อผู้แม่ยาเพิ่นมักว่าเอาเจ้าของอันเจอนอเข้ามาตายากันนั่งเอาของมาอยู่นะครับ
ไม่ต้องร้องลูก
คุณนะ คุณนะ ตานุคุณนะคำมาลีตามีตานะคำมาลำมา
น้ำได้ไหม ที่ก่อนวันที่น้ำพอห้องกิน
ต้องน้อยใจนะลูกนะ ลูกจงหมั่นทำความดีต่อไปนะลูก นี่คือหน้าที่ของลูก ที่ต้องช่วยเหลือเหล่ามนุษย์เขา มีอะไรจะพูดกับพ่ออีกไหม
อยู่คานุคุณนะคำมาจุกุงตนุกุตา อิสนุคุโลกุรุคันดีอิสานุคุณนิคันนิตนา อยู่คานุสนุคุโนตโนคุโนตโน อยู่คานุสนุคุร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 ุ
สาธุ
มือใดบ่สำบายใจก็ไปพุ่นละเลี้ยงว่างของ ผู้ขาวผู้สีพุ่นละผู้ประชง ผู้หาร ไปเบิ่งเลี้ยงว่างไป
คุณนักปายุกุสลุกุตะคับรัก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 มายากุคุณนาคปาอิปิสรีคุณสรีคุณคลีอยู่คนุสนุคุณนาคมาอยู่คุณสนุคุณตาอยู่คนุสนุคุณสนุคุณสนุคุณสนุอยู่คนุสนุคุณนาคมาอยู่คุณคลีคลีอยู่คนุสนุคุณตนุคุณตนุอยู่คนุสรุครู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 
เปิด ไปแจกไปจอยให้ ไปถูกผ้าเหลืองนะลูกนะ เป็นหยังดอก ขอสัมมาคารวะ
อีพอปูครับผมสีโหหักผมอีพอปู
สิงโหสังทองสินไส้แหละเนาะ
ผมเป็นไอในห้องอีพอปูครับผมยาตานุคุณนาคมาอยู่คุณสนุคุณนาอยู่ตานุคุณโนตานุคุณนาคมาตานุคุณนาอยู่ขนุสนุคุณโนตานุคุณโนตานุคุณโนตานุ
เออเอา
อยู่ตานุคุณโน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 ตานุ อยู่คณีสนีคณีคณีคุณ